ว่ารู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้มาเจอพี่ๆวงออกัสอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พวกเราก็ตื่นเต้นมากๆครับที่ได้มายืนอยู่กับนางเอกมิวสิกวิดีโอของเรานะฮะ
ค่ะ
เราก็วันนี้พวกเราก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้รับรางวัลนี้เหมือนกันแล้วเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ใครที่ได้รางวัลนี้ไปเนี่ย สุดยอดมากๆจริงๆนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
รางวัลนี้มีชื่อว่าศิลปินไทยหน้าใหม่ยอดนิยมครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับปีนี้นะคะศิลปินไทยหน้าใหม่ยอดนิยมของเรานะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเข้มข้นมากๆค่ะพี่พีชอย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าเมืองไทยของเราเนี่ยก็ผลิตศิลปินหน้าใหม่ออกมาเรื่อยๆนะคะ และอย่างปีที่ผ่านมาค่ะ จริงๆต้องบอกเลยว่าเป็นปีทองของศิลปินหลายๆคน เพราะว่าแต่ละคนนะคะก็สร้างผลงานออกมาได้โดดเด่นค่ะ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ชมผู้ฟังด้วย เพราะฉะนั้นนะคะในปีนี้ค่ะ ศิลปินไทยหน้าใหม่ยอดนิยมของเรามีผู้เข้าชิงถึง 7 รายด้วยกันค่ะ
โอ้โหเยอะมากๆ 7 รายนะฮะอย่างนี้เราไปดูกันดีกว่าครับว่ามีใครกันบ้างที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในสาขานี้ครับ
7 รายเลยค่ะ
รางวัลศิลปินไทยหน้าใหม่ยอดนิยม ผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง 25 Hours สังกัด Believe Records Better Weather สังกัด Singular เป้อารักษ์สังกัด Small Room
มาแล้วมาแล้วมาแล้วฉันมาหาเธอ ที่มาเลเซีย
มาริยา สังกัด Small Room สิงโตนำโชค สังกัด Believe
ตื่นเต้นกว่าได้เอง ครับ Channel V Thailand Music Video Award ครั้งที่ 7 รางวัลศิลปินไทยหน้าใหม่ยอดนิยมได้แก่ คิดถึงฉัน ยินดีด้วยนะครับ
โอเคฮะ ก่อนอื่นขอขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่ ช่วยกันโหวตแล้วก็มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเรานะฮะขอบคุณมากครับแล้วก็ มีคนบอกว่า พี่นัทไม่ค่อยได้พูดนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพูด
ตื่นเต้นอีกแล้วฮะขอบคุณ Channel V ครับขอบคุณ Sony Music นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนนะครับผม
ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับขอบคุณศิลปินทุกๆคนนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเรานะครับตั้งแต่เกิดมาฟังเพลงจนมาถึงทุกวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอ